วัดพระตาหวานนะครับ ซึ่ง เมื่อก่อนนี้ ตามที่เล่ามาคือพระองค์นี้พระพักตร์ หน้าและก็สรีระไม่สวยนะครับ จึงทำการบูรณะใหม่ สร้างใหม่นะครับดูสายตาดูดวงตาดูหน้านะครับ ออกหวาน
แบบไหม
นะครับ
นะ
พระตาหวานหน้าหวาน
หน้า เออ
รวมทั้งสรีระด้วยนะครับ
อืม
นี่เป็นที่สุดท้ายหรือเปล่าครับที่มาเที่ยว จะไปสนามบินต่อไหม
ไปเดี๋ยว ไปดูช้าง
มาเรากลับไปดูที่ตาของพระอีกครั้งนะครับ เครื่องสักการะบูชา นี่นะครับ พระตาหวานครับ วัดพระตาหวานนะครับ ดูความสวยงามขององค์ ซึ่งตามคำที่เล่านี้ก็ ที่เล่าไว้ว่าเมื่อก่อนนี้พระองค์นี้ไม่สวยนะครับเป็นใครเห็นก็มีความทุกข์ เลยจึงมีการบูรณะใหม่ นะครับ เลยให้ชื่อว่าพระตาหวานครับ คนมาเที่ยวกันอย่างเยอะแยะเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ครับและนี่ก็แวะชมช้างเผือกนะครับ เห็นบอกว่าไม่ให้ถ่ายรูปนะครับผมจึง ถ่ายเก็บไว้แต่เนิ่นๆครับ มีทั้งพระทั้งฆราวาสเข้ามาเที่ยว อีกหนึ่งในพม่านะครับช้างเผือกนู้นเห็นไกลๆครับ ผมซูมไกลๆนะครับ อาจจะมองเห็นอยู่บ้าง แล้วไม่สูบกันนะ ครับเนื่องจากต้องถ่ายไกลๆนะครับ เพราะว่าด้านในไม่ให้ถ่ายรูปจะเห็นช้างเผือกอยู่ไกลๆนะครับ นั่นนะครับ เป็นช้างเผือก ของพม่าเขานะครับ อาจจะเห็นลางๆ แต่ก็พอ เห็นได้2เชือก 3เชือกด้วยกันนะครับ ตัวที่เผือกมากที่สุดคือตัวนี้นะครับ เอาละครับ รายงานจากประเทศพม่าครับ
เดี๋ยวก่อน
นะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตถ่ายใกล้ๆนะครับ เป็นช้างเผือกของพม่านะครับ 2เชือกด้วยกัน
แบบกลมเลยเนาะ เป็นกลุ่มเลยเนาะ โอ้ กินเร็ว ไอ้ตัวนี้ไม่เอามาให้มากินยังไง โอ้ยิ่งใหญ่เลย
ใหญ่ตานิดเดียว
ไปแล้ว ไปขึ้นรถ
มันหยิบกินเลยไม่ให้ตังค์มันหยิบกินเลย เฮ้ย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 มันยังไม่ให้ตังค์มันหยิบกินเลย เอาถ่าย ยังไม่ให้ตังค์เลยหยิบแล้วเว้ย อาจารย์ครับหันหน้าครับอาจารย์ 1 2 3อ้าว
ต่อไปพระอาจารย์หันหลังครับ <laughs> พระอาจารย์หันหน้าพระอาจารย์หันหลังต่อครับ ครับก็กลับเข้ามาสู่สนามบินนะครับขากลับเมืองไทย ที่ย่างกุ้งนะครับ ขนสัมภาระกัน กระเป๋าข้าวของที่ซื้อไปนะครับ
โยนหลุดหรือเปล่า
เพื่อเอาไปโหลดเข้าเครื่องครับ
เดี๋ยวหลุดเนาะ
ไปถือได้
นี่ทีมพระคุณเจ้านะครับ สนามบินพม่านะครับย่างกุ้ง แล้วก็มีรูป วัฒนธรรมที่ติดไว้ข้างขวา แสดงออกถึงวัฒนธรรมครับ ก็สวยงามนะครับแล้วก็มีรูปเรือหงส์ บรรยากาศดีบรรยากาศดีดูซะก่อน แล้วก็เดินทางกลับถึงสุวรรณภูมินะครับจากพม่าย่างกุ้ง